ค่ะ สวัสดีท่านว่าที่มหาเศรษฐีที่จะมาจับเงินล้านทุกท่าน เราชื่อลำพึงเสนาซิลหรืออิวนะคะ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในตำแหน่ง supervisor หรือหัวหน้างานการประกอบท่อ หรือเหล็กโครงสร้าง และเป็นนักธุรกิจอินดีมด้วยนะคะ พนักงานบริษัท เราเป็นผู้รับเหมางานก่อสร้างทุกชนิด และจุดเปลี่ยนให้มาเป็นพนักงานบริษัทเพราะโรคโควิดระบาดลงทุนไปหลายแสน โควิดระบาดโรงงานสั่งหยุดกระทันหัน ลูกน้องแตกกระจายหนีหายไปหมด เพราะกลัวโรคโควิด จึงต้องมาเป็นพนักงานบริษัท และจุดเริ่มต้นที่ได้มารู้จักอินดีมก็คือดิฉันไปเจอใน Facebook เพราะเล่น Facebook อยู่แล้ว และได้ไปเจอคลิปของคุณยศที่มาบอกเล่าถึงอินดีม และก็ดูหลาย ๆ รอบ และมาคิดดูแล้วว่าการลงทุนเท่านี้เหมือนการฝากเงินเอาไว้ ใช้จ่ายอย่างอื่นยังเสียไปมากกว่า ก็เลยค้นหาจาก Facebook เพราะคุณยศเป็นแรงบันดาลใจ ว่าคนที่เขาแย่กว่าเรา ก็ยังสำเร็จได้ในเวลาแค่ 2-3 ปี แล้วก็ได้ไปเจอกับโค้ชแต้วก็ติดต่อเข้าไปและสมัครทันที โดยที่ไม่ได้รู้จักโค้ชแต้วมาก่อน และโชคดีที่เรามาเจอทีมที่ดูแลดีมากๆ เช่น โค้ชแต้ว โค้ชขวัญ โค้ชเอส โค้ชสวน ทุกท่านดูแลดีมากๆ และเมื่อเราลงสมัครก็มีเพื่อนๆ ที่เขาเคยดูอินดีมาก่อน มาลงสมัครตาม เพราะเหตุที่เขาสมัคร เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวเรา เมื่อเรา upsize เป็น LPF ก็ประมาณ 1 เดือน ก็ได้ขึ้นตำแหน่ง Star และเมื่อเราประชาสัมพันธ์ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้ามาสอบถามและสมัครตามด้วยกันกับเราก็ขึ้นตำแหน่ง VIP ภายใน 2 เดือนกว่าๆ และข้อดีของอินดีมก็คือ เราได้รู้จักเพื่อนๆในหลายอาชีพจากการมาทำอินดีมเพราะปกติไม่เคยทำออนไลน์ และยังมั่นใจยิ่งขึ้นเพราะอินดีมถูกกฎหมาย 100% มีสคบรองรับจึงมั่นใจว่ามาลงทุนถูกที่แล้ว และที่ดีกว่านั้นก็คือมีเงินเข้าทุกวันศุกร์จากการแนะนำเพื่อนๆมาเป็นสมาชิกอินดีม ที่สำคัญคือได้สุขภาพที่ดีจากการบริโภคซื้อใช้ซ้ำของอินดีม สิ่งที่ทำให้เราตัดสินใจมาสมัคร เพราะเราต้องการมีรายได้เพิ่ม และเพื่อให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น และครอบครัวได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้า เราจึงมาสมัครอินดีม อีกอย่างคืออินดีมไม่ต้องซื้อง้อขอขาย ซึ่งเราขายของไม่เป็น เราจึงมาลงสมัครอินดีม ขอบคุณค่ะ มาดูในเรื่องของธุรกิจ network งานบนโลกใบนี้มี 2 อย่าง คือ 1. Active Income จะเป็นรายได้ที่เราจำเป็นต้องใช้เวลาของเรา เพื่อทำงานสร้างรายได้ด้วยตนเอง 2. Passive Income สามารถหยุดทำแล้วมีรายได้ไปตลอด สิ่งที่ทุกคนตามหามาทั้งชีวิตเลยก็คือ งานที่ทำแล้วสามารถหยุดทำได้ แต่มีรายได้ยังมีตลอดเวลา เปรียบเทียบการทำงานของเราทุกวันนี้ เอาง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหยุดทำงานเมื่อไหร่รายได้ก็หยุดตามทันทีค่ะ แต่ธุรกิจเครือข่ายลงทุนน้อย เมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่น การที่เราอยากมีรายได้เดือนละแสน เราต้องมีธุรกิจใหญ่ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะมีรายได้เดือนละแสนต่อเดือน คุณจะต้องเป็นเจ้าของเซเว่น3สาขา และแต่ละสาขาเซเว่นจะต้องลงทุน 5 ล้านบาท 3 สาขา 15 ล้านบาท ถึงจะสามารถมีรายได้มีกำไรเดือนละแสน ธุรกิจเครือข่ายเปรียบเสมือนเราเป็น CP เราสามารถขยายสาขาไปได้ และเพื่อนของเราที่อยู่ใต้สายงานของเรา เขาก็เปรียบเสมือน CP เหมือนกัน เขาก็สามารถขยายสาขาไปได้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วเราก็สามารถมีรายได้ไปพร้อมกันกับเขาเช่นเดียวกัน แต่ร้านเซเว่นเปิดร้านอยู่เป็นที่ ต้องรอคนเดินเข้ามาซื้อของอย่างเดียว ที่สำคัญกว่านั้น เราทำธุรกิจเครือข่ายตอนไหนก็ได้ 24 ชั่วโมง เราเปิดปากเมื่อไหร่ สาขาเราเปิดเมื่อนั้น ที่ดีกว่านั้น เราสามารถทำที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ งาน Network Marketing หรืองานเครือข่าย เป็นอาชีพเดียวที่ใช้เงินลงทุนนิดเดียว เริ่มต้นที่หลักพันถึงหลักหมื่น แต่เราจะสร้างรายได้หลักล้านต่อเดือน เพราะธุรกิจเครือข่ายมีระบบเป็นคานผ่อนแรง ไม่ต้องรู้จักคนเยอะก็สามารถทำได้ เรามีระบบออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์ ก็สามารถสำเร็จได้ ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ ธุรกิจเครือข่ายสามารถทำได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ แบ่งเวลามาทำอย่างจริงจัง เพียงวันละ 2 ชั่วโมงเท่านั้นเองค่ะ สามารถสร้างรายได้เป็นหลักแสนหลักล้านให้กับตัวเรา เป็นกระเป๋าที่ 2 โดยไม่กระทบกับงานประจำของเราได้เลย สามารถหยุดทำและมีรายได้ เพราะไม่มีงานไหนที่สามารถสร้างและสำเร็จเร็วแค่ 2-3 ปีเท่างานนี้ ทำให้ตัวเราคิดว่าธุรกิจเครือข่าย เป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำในสถานการณ์แบบนี้ และสามารถสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ เพราะว่าวิกฤตโควิดในครั้งนี้ทำให้เราเข้าใจชัดเจนมากขึ้นบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ข้อดีของธุรกิจอินดีมคือคุณก้องผู้บริหารเป็นเจ้าของอายุน้อยร้อยล้าน มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจ คุณก้องได้ไปสัมภาษณ์นักธุรกิจเบอร์หนึ่งของประเทศที่มีประสบการณ์มากมาย และประสบผลสำเร็จในทุกด้าน และอินดีมยังมีทีมผู้บริหารเป็นคนรุ่นใหม่ ที่มีประสบการณ์ในด้านธุรกิจมาบอกวิธีการให้เราสำเร็จในธุรกิจนี้ เราไม่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตในการทำงาน และที่สำคัญ โรงงานไม่ต้องสร้าง ลูกจ้างไม่ต้องมี บัญชีไม่ต้องทำ ไม่ต้องสต็อกสินค้า เรื่องยากปล่อยให้บริษัทเป็นคนจัดการ เราเข้ามาเป็น partner และมีหน้าที่ขยายองค์กรเท่านั้นเอง แผนธุรกิจ วิธีจ่ายผลตอบแทนสูง มีระบบสนับสนุนกับเรา ให้เราประสบความสำเร็จ ธุรกิจอินดีมยังเตรียมทำอะไรที่เป็น future รองรับอนาคตให้พวกเรา เช่น การเป็นเจ้าของเหรียญแอนโทเค็น เป็นเจ้าของเหมืองขุด และยังได้รับ reward เงินปันผลทุกเดือนด้วย ไม่ว่าจะเป็นเหรียญบิตคอยน์ไลท์คอยน์ด็อกคอยน์ได้รับทุกเดือนเลยนะคะ ไม่ต้องสร้างเหมืองขุดเอง ผู้บริหารทำให้เราหมดแล้ว อินดีมยังมีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูง มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเอง เป็นสินค้าที่เป็นกระแสของโลก นั่นก็คือสินค้าที่เกี่ยวกับสุขภาพและความสวยงาม ในปัจจุบันสถานการณ์โควิดทำให้คนหันมาดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้น เรามีเทคโนโลยีที่สุดยอด ที่หลาย ๆ บริษัทไม่มีคือ เทคโนโลยีเซลแมทริกดูแลล้ำลึก ออกฤทธิ์ระดับเซลล์ เพราะสารอาหารปกติไม่สามารถดูดซึม ด้วยสุดยอดนวัตกรรมที่ใช้กันอย่างแพร่หลายมากกว่า 44 ปี สามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้เต็มประสิทธิภาพไม่มีสารตกค้างและปลอดภัย ได้การรับการรับรองและทดสอบจากคลินิกชั้นนำทั่วโลก ถือว่าเป็นผู้นำในตลาดสุขภาพอันดับต้นๆ ที่มีกลุ่มผู้บริโภคที่มีความต้องการ สินค้าประเภทนี้มีอยู่จำนวนมาก ไม่ใช่แค่ทางเลือก มันคือทางรอดสำหรับใครหลาย ๆ คน เป็นธุรกิจที่จำเป็นต้องทำในสถานการณ์แบบนี้ และเราจำเป็นต้องสำเร็จในธุรกิจนี้ สิ่งที่ธุรกิจอินดีมมอบให้สมาชิกไม่ใช่แค่รายได้สำหรับตัวคุณเอง แต่ยังสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรา ดูแลได้ทั้งตระกูล นอกจากนี้อินดีมยังมีทีมงานที่ดี ที่พร้อมจะสนับสนุนทันที และมั่นใจได้เลยว่า คุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการแน่นอน แค่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วมาสำเร็จด้วยกัน เพราะคุณก้องเชื่อว่าธุรกิจสำเร็จได้ถ้ามีเครื่องมือที่ดี เครื่องมือที่ดีก็คืออินดีม เพราะความสำเร็จของคุณคืองานของอินดีม ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวอินดีมกันนะคะ